ก่อนเฮาสิแกงอ่อมเฮากะ เอาไปต้มก่อนเนาะพี่น้อง เครื่องเครื่องเคียงเฮาก็ได้ อันนี้คือสารกับเหล้าแล้วก็เตา ไปเอาไปต้มเลย เงินตอนนี้ก็ยังมืดๆในจักหน่อยเงินพัวก็ได้ ไปไปต้ม แล้วก็ลงหม้อต้มเรียบร้อยนะพี่น้อง ก็เทลงหม้อก็ว่าท่านพดใช่ไหม ต้ม ต้มแล้วก็ต้องมาออมเดี๋ยวอัน ออมแล้วสิทาให้เบิ่งไหม เครื่องออมเฮานะพี่น้องอันนี้วิญญาณไก่
อันนี้เด้
<laughs> แล้วก็มะเขืออันนี้ก็สมโมงอันนี้ผักอีตู แล้วก็อันยอดมะอื้อ
ไปกัน
แล้วก็น้ำยะนางเลยยำยะนางกับข้าวเบื่อเนาะเฮาสิมาออมกันเลยพี่น้อง
ฝากอาพี
ข้าวเบื่อเฮาก็ตำแล้วเรียบร้อย อยู่ลุม บ่ทันละคน
ขอโทษด้วยนะที่บ่ใส่บ่ถ่ายให้เบิ่ง ตามมันรอโห
ออมกันเลยเนาะน้ำยะนางลงไปปุ่นน้ำยะนางก็ละลายกันใส่กันใส่จนเบิด หอมน้ำยะนาง ขาให้ไก่ห่อน่ะสิเลย
มะเขือ
เอาลงลงเทียน ไม่ต้องท้าให้หมอเดือดหรอก มันเปื่อยไปพร้อมกับไก่ลูก
เออ
ปลาแดกไปเอาปลาแดกลง เกลือเป็นนัวลงเลยเรียบร้อย ไฟกับบ่มีนั่นนี่เลย
อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก
เหมาะสมกับโตแล้วกินกะปิ กินกะปิข้าว
น้ำน้ำน้ำอร่อย
หอมดิ
อร่อยมันไม่เค็ม
แล้วก็เอาผักใส่ลงไป จากนั้นเราก็รอ ให้ผักมันยุบก่อน ผักมันยุบจักหน่อยแหละเฮากะ เอาผักอีตูลงไปหรือว่าผักนางตูนั่นเองผักอีตูไม่สุภาพ เราต้องเรียกว่าผักนางตู
คนกี่แห่ไอ้เว็บไปละ ลายกูไอ้ไง
ว่าเอาบ่เป็นตะกินไงลีมึง เฮ็ดกับข้าวอยู่มาว่าคนขี้หอกคนขี้แห่ อืม เขียวงามมาก ผักอีตูลงไปนะจ๊ะเออลืมผักนางตูขอพิษ ผักนางตูลงไปจ้า หอมๆจ้ะยั่วๆเนี่ย
ของคนกับบ่หอมมัน
อืมหอม
ข่อยอยู่นอกเกาะ
หอมหอมหอม แล้วล่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อข้าวเด็กนะสว่าข้าวเด็กแหละบ่แม่นดอกข้าวแลง <laughs> มาเด้อมาเด้อ โกงได้บัดนี้